โอเคครับผมก็กราบสวัสดีด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง GNI Channel อีกเช่นเคยนะครับผม ซึ่งวันนี้มาอยู่ในเกมเหมือนเดิมนะครับผม PHASMOPHOBIA ก็อยู่กับน้องเว็บอีกเช่นเคยนะครับผม ซึ่งวันนี้เดี๋ยวเราจะรับงานนี่เลยนะครับผม อ่า farmhouse นะครับผม farmhouse หอมกรุ่นทุกเช้า เดี๋ยวเดี๋ยวมันคนละเรื่องกันนะครับ ของที่เราเราไปนะครับผมก็จะเป็น อี เอ็ม เอฟ นะครับผม flashlight นะครับ แล้วก็ photo camera นะครับผม แล้วก็ ยู วี light อันนี้คือมีอยู่แล้วเนาะ แล้วก็จะเป็นทางด้านอ่า video camera นะครับผม แล้วก็ crucifix นะครับผม แล้วก็มีซอฟนะครับเทอร์โมมิเตอร์ ghost อ่า writing book อ่านี่หนังสือนะครับผม แล้วก็ glow stick นะครับผม โอเค กด ready เลย พร้อมแล้วเราไปขโมยของกันดีกว่านะครับผม
ขโมยของ
<laughs> เฮ้ยโผล่มาก็เจอไข่ ภารกิจแรก ก็จะเป็นผีใช่ปะอ่า อันที่สองก็จะเป็น อ่ารอยเท้า อันที่สามก็จะเป็นอุณหภูมิต่ำกว่าสิบ อันที่สี่ก็จะเป็น อ่า อี เอ็ม เอฟ ห้าใช่ไหม เพราะฉะนั้นแล้วกูจะถือ เทอร์โมมิเตอร์ อ่า อี เอ็ม เอฟ แล้วก็ flashlight เว็บถือเกลือไป เอาเอาแท่ง แท่งนี้ไปด้วย เฮ้ย เดี๋ยวค่อยเอาไปก็ได้
กุญแจหยิบมายังอ่ะอ๋อไม่เอาไปมันก็เปิดเปิดบ้านไม่ได้เลยพี่กุญแจ
เออ ลืม นำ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  วิ่งดิ วิ่งดิ
วิ่งแล้วนี่
เฮ้ย ค้าง โอเค เข้าบ้านแล้ว เปิดไฟห้องโถงหน่อย
ปักไม่เจอเฮ้ยอะไรวะนี่
ฟาร์มไง
เนี่ยด้านบนเนี่ย
ไหนวะ มองไม่เห็น ไม่มีไฟ
อ่ะกระป๋องเนี่ย
อ๋อ ไม่รู้อ่ะ เปิดไฟหน่อย มองไม่เห็น มึงถ่ายทำไมอ่ะ
มันแปลกๆไงพี่
โอเค โอ้โห มืดจิ๊บหาย
ที่ดักแมลงหรือเปล่าเนี่ย
เว็บห้องนี้เนี่ย ไฟอยู่ไหนวะ
ที่ดักแมลงเนี่ยเฮ้ยอะไรวะเนี่ย ได้ไหมล่ะมีตุ๊กตามีอะไรเนี่ย
ไหน เฮ้ย
สือ
หาหาหาก่อน หาปลั๊กไฟอันนี้ที่มองไม่เห็น เออ เสียงน่าจะอยู่ด้านบนปะ
ไป
เออไม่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 ปิดไฟปิดไฟปิดไฟ
แต่ด้านบน ขวานด้วย รูปอ่ะพี่ผีมันชื่ออะไรอ่ะ
ไม่มีไม่มี เออไม่ได้ดูชื่อมาด้วยไอ้เหี้ยเอ้ย
เอา
งั้นเดี๋ยวค่อยมาเรียกมัน หาห้องที่มันต่ำกว่าสิบก่อน ข้างล่างก่อนขอดูข้างล่างก่อน
มีที่เปิดไฟ
อ่าด้านนี้ด้านนี้ด้านนี้คืออะไรวะ
ต้อง
สิบสามสิบสี่ สิบหก สิบห้าสิบสาม ห้องนี้ปะ
เปิดได้ด้วย
นี่นอกบ้าน
ด้านหลัง
อ้าวมีด้านหลังด้วยเหรอ
มาหลังบ้านได้ด้วยวะ
เออ
รายกา
ไปจะเฮียอะไรมาหาก่อน มันจะหมดเวลา มันสิบสี่อ่ะ สิบสาม เสียงเท้าข้างบนเนี่ยเว็บ ได้สิบสองว่ะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว น่าจะข้างบนแหละพี่ว่านะ เมื่อกี้มันเด้งลงมาสิบสอง เนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยตรงบันไดอ่ะสอง เปิดไฟข้างบนเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยนี่นี่เฮ้ยเฮ้ย เอาค้างเลย นี่นี่สิบแปด
เมื่อกี้ทำไมกระตุกอ่ะ
มัน เออนี่ตรงบันไดนี่
ทำไมอะ
เดี๋ยวนะ เฮ้ยทำไมมันหายไปละเมื่อกี้แปด
บนดิพี่ ไม่อยู่ตรงบันไดหรอก
เออ เฮ้ยนี่นี่ตรงนี้เลยเว็บ เจ็ดแปดนี่ตรงนี้เลยเว้ย
ลบ ลบดิพี่
ติดลบเหรอ เอามัน
ห้องนี้เปิดว่ะ
เปิดดิเปิดเข้าไปดิ ไม่สิบสี่สิบห้าไม่ใช่ไม่ใช่
ว่าห้องนี้อ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
นี้ล่ะ
เนี่ยตรงพื้นนี่เก้า
น้ำ
ไม่ใช่สิบหก ไม่มี ไม่มีแบบ เนี่ยตรงเนี้ยเก้าองศา
มีขึ้นไปอีกนี่พี่
สามชั้นเหรอ อันนี้ไม่ใช่แบบสิบสามสิบหก สิบเจ็ดนะไม่ใช่ เอ้ยมันกี่ชั้นวะเนี่ย เนี่ยเจ็ด หกเจ็ดเองนี่ห้องโถงนี่
ตรงนี้
สิบหกไม่ใช่สิบเจ็ดเลย <coughs> มัน
ตรงนี้อะ
ห้องนี้สิบห้า ไม่ใช่ เนี่ยห้องโถงเนี่ยโถงทางเดินเนี่ย เนี่ยเจ็ด
บนอ่ะ เฮ้ย
เฮ้ยปิดไปเหรอ
ตรงนี้อ่ะ
นะ
เปิดไฟอยู่ตรงไหนวะ
สิบสี่สิบห้า ข้างบน
ข้างบนใช่ไหม
ข้างบนแปด สิบสามสิบหกไม่ใช่ว่ะเว็บ ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ข้างบนสิบห้า
นู่นอ่ะ
ไม่ใช่อ่ะข้างล่างนี่แหละ <coughs> ข้างล่างต่ำสุดละ เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ไม่ติดลบบ้างอ่ะ
หก หกองศาสี่จุดเก้าเนี่ย นี่แหละ ตรงนี้แหละ ว่ามึงต้องวางเกลือแหละ นี่นี่นี่
ไฟกัน
ไฟอยู่ไหนวะ flashlight เฮ้ย อี เอ็ม เอฟ ห้า อี เอ็ม เอฟ ห้าปะ
แก้วอ่ะ
เนี่ย อี เอ็ม เอฟ ห้า
ไฟก่อน
ไหนวะเอาเกลือมึงเอาเกลือมาปะ วางเกลือดิ
อ่าพี่เอามา แต่มีแก้วตรงกลางด้วย
เออนี่
เข้ามาแต่ไหนก็ไม่รู้
เก็บแม่งเลย
ผมเอาเก็บได้ด้วยเหรอ่ะ
นี่ไงกินกาแฟป่ะ
เกลือนี่
<coughs> วางไว้วางไว้ มันไม่มีให้ถ่ายรูปเนี่ยเหรอ
นี่พี่มีเกลือรอยเท้าอะ
อ๋อเออเดี๋ยวพี่ไปเอา
แค่แค่แค่เห็นน่ะแค่เห็นก็พอไปพี่
เดี๋ยวนะ พี่ไปเอาไอ้นี่ก่อนอะไรนะสติ๊กเหรอ วางไว้นอกบ้านใช่ไหม
เอาสติ๊ก ใช่ไม้กางเขนมาด้วยพี่
โอเค กูเอาแก้วมาด้วย
พี่หยิบแก้วมาทำไมวะ
เอาเอาเก็บไว้กินกาแฟไง
เฮ้ย
คอนเซปต์รอไง
อดอยากขนาดนั้นเลย
คอนคอนเซปต์ไง
มีกระป๋องสีอยู่ชั้นบนนะพี่ต้องเอามาแล้วอ่ะ
รอ เฮ้ยแก้วแก้วแตกวะเนี่ย เราเราต้องใช้อะไรบ้าง เราเสร็จไปสาม quest แล้วเว็บสาม quest แล้วเนี่ยเฮ้ยมันเหยียบแล้วเหรอเกลือน่ะ
วางเกลือแค่นั้นเหรอ
แค่วางเกลือเหรอ เราไปคุยกับมันหน่อยดิมันชื่ออะไรวะ
cover with ท้าย รู้
มันชื่ออะไรวะ
ประเภทผีอ่ะ
อ่าริชาร์ด ริชาร์ดมิลเลอร์เหรอ
ชาร์มิลเลอร์ กางเขนพี่ไม่เอาไปอ่ะผมหยิบไปเองก็ได้
อ่ะนี่เอานี่ เอา stick กดนั่ง ริชาร์ด
ดุนสีม่วง ไม้กางเขนตก
ขึ้นมาชั้นสอง แล้วก็โยนแม่งเลย เฮ้ยเสียงน้ำเปิดเหรอเว็บเปิดน้ำเหรอ
ไอ้ผมไม่ได้เปิด
เสียงน้ำอะ น้ำไหลห้องซ้ายอะเว็บ เฮ้ยเฮ้ย เล่นลิ้นเหรอ
เอ็ม เอฟ ไม่ขึ้นอ่ะ
กดอะไรวะ ริชาร์ดมิลเลอร์ fuck you come on เข้ามา มาก่อนก่อนกูจะจะขโมยของมึงหมดบ้าน ฮัลโหลริชาร์ด ริชาร์ดมิลเลอร์แล้ว มาเร็วๆกูที่ขโมยของเบิดบ้านแล้วได้เนี่ย ริชาร์ดริชาร์ด ริชาร์ด
น้ำอยู่ทางไหนวะ
ริชาร์ดฮัลโหล ไอ้ ตีทิ้งแม่ง
ไอ้วะก๊อกน้ำ
พี่ได้ยินเสียงน้ำ
นี่ไง ใช่ดิไม่ใช่ห้องนี้ห้องนี้ผมเพิ่งเปิด
อ๋อเอ้ยนี่ไงเวฟรอยเท้านี่ ถ่ายรอยเท้าหน่อยนี่มันเหยียบตรงนี้ นี่ เอากล้องมาปะ
โอ้สว่างจ้าเลย
ไปดีกว่า
เหลือถ่ายอีกสองครั้งอ่ะ
ริ ริชาร์ดหัวควยไปแล้ว
เอ้ยผมอยากเห็นผีนี่
บ้านมึงไม่มี อะไรให้ขโมยเลยกลับบ้านดีกว่า
นี่เองเหรอยังไม่ได้เห็นเลยนะ
เดี๋ยวจะไปไปนี่ก่อนคำนวณ quest ก่อนว่าเราได้อะไรมาบ้าง
ซิงไม่มีเลย
เฮ้ย ทำไมไฟกระพริบวะ มันมีอะไรนะมีอะไรบ้างเว็บ อี เอ็ม เอฟ ห้า แล้วก็มี อะไรอะรอยเท้ามันคืออะไรอะ
อ่ารอยเท้าไม่มีรอยเท้ามันใน quest หลักไง
เออแล้วไม่มีอะไรเลย
ใช่
จบละเดี๋ยวเราต้องหา ไปคุยกับมันดีกว่าเอาสมุดดิอะ
เอาสมุดเออเอาสมุดให้มันเขียนอะ
เอ้ยเอาเดี๋ยวพี่เอาไอ้นี่ไปด้วยไอ้มึงรอถ่ายนะ ไอ้สีม่วงอะ
ใช่
ไป
ใช่ใช่
ไปกันต่อ
มันไม่มีฟิส
ริชาร์ด
ไม่มี freezing จริงเหรอ
ไม่มีอ่ะ
กล้องไปตั้งนะดีกว่า
เอ้ยมันปิดไฟข้างบนแล้ว เล่นลิ้นเหรอเล่นลิ้นเหรอ
ทั้งพี่ยังพี่ ไม่ปิดเลย
เล่นลิ้นเหรอ ใครปิดประตูเนี่ย
ตรงนี้เรา ผมผมผมปิด
ปิดไอ้นั่นหน่อยดิวะ ริชาร์ดมิลเลอร์ come on
ไปดูมันเหยียบทุกอันที่ผมวางเลยว่ะเกลือ
<laughs> เฮ้ยมึงเหงาเหรอ มึงเหงาเหรอ เดี๋ยวนะ มีรอยอะไรบ้างปะเฮ้ยเว็บนี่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 รอยมือ ตรงกู
ไม่มีให้ถ่ายรอยมือพี่
เอา ถ้ามีรอยมืออย่างนี้เป็นไงกดออฟเหรอ
ดูไม่มีไหม
เอ่อมันชื่ออะไรนะกูลืมอีกละ
กล้อง กล้องมันเปิดยังไงวะพี่
ริชาร์ด เฮ้ยเดี๋ยวกู
กล้องมันทำยังไงวะ
กูกูวางกูวางสมุดผิด เออ เฮ้ยมันเขียน มันบอกว่าเด็ดเด็ด
วางไว้กับพื้นพี่
มันเขียนเนี่ยคามือกูนี่
ผมมองไม่เห็น พี่วางไว้กับพื้นพี่ผมไม่เห็น
เอาทำไมมึงต้อง
พี่ไปไหนแล้ว
มึงต้องถ่ายเหรอ
ให้ผมจะดูเฉย
มันเขียนเดทเดทเดท
ๆพี่จะไปไหนอะ
เอากูก็กลับไงก็ได้ครบแล้วนี่ กดวางไงวะ E R E E G อ้าว G คว่ำหน้า
F ดีพี่ F ดีพี่
F
เปิดหน้าอื่นได้ไหม
เปิดไม่ได้มันเขียนหน้าเดียว
สมุดอยู่ไหนวะอันนี้
ไปแล้วริชาร์ด bye bye see you เจอกันพรุ่งนี้
โอ้ ยังไม่เห็นเลยพี่ยังไม่เห็นตัวเลย
ก็มันไม่ออกมาไอ้เหี้ยให้กูทำไงล่ะ กดออฟปะ
ไม่มีอะไรที่เกี่ยวกับกดออกเลย
แล้วอะไรอ่ะหนังสืออะไรอ่ะ
มันไม่มีไงพี่
มีดิทำไมไม่มี
อ๋อกดไวติ้งเหรอ
เออ อีกอันหนึ่งเป็นรอยนิ้วมืออ่ะ fingerprint ดิใช่
เออเอาประเภทผีอ่ะ
อ๋อ เออ ก็มันมันมีประเภทผีแล้วนี่ไง รีอะไรรีเวนอะไรเนี่ย
อ๋อ
เออก็ครบแล้วมึงจะ
เรเนนเนี่ย
มึงจะมาเจอแต่เพี้ยอะไรอีกก็เล่น อยู่แล้ว
อยากเห็นไงมันเป็นตัวยังไงไง
โอ้โห เสียเวลา ไปละมาจะขโมยของด้วย
มีของให้ขโมยต่างหากเลยพี่
เออ เห็นไหม
ห้าสิบห้าบาทเลยเหรอ
ห้าสิบห้าเลยนะเนี่ย ล่ำซ้ำนะ ล่ำซ้ำเลยนะ
เอ ทำไมครั้งนี้เราแบบครบทุกร่องรอยเลยวะสุดยอดเลยวะ
เอ้ย แน่นอนว่า โอเคครับผมก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
เพชร
subscribe ด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจเนาะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผม เจอกัน